ลวดเชื่อมหมด มาก็ร้อนแดง ส้ม แล้วก็มาสีดำ ถ้าเราเชื่อมได้องค์ประกอบนะครับถ้าเราเชื่อมได้องค์ประกอบตรงเนี้ย มันจะล่อนมันเองเลย ให้ดำก่อนนะครับแล้วมันจะเคาะง่าย เข้าใจปะแล้วมันจะเคาะง่ายออกเงี้ยออกง่ายออกมาเลย ออกมาเลย นะครับเป็นแบบนี้เลย แนวเชื่อมเราสังเกตได้ว่ามันจะแนวละเอียดได้ยิ่งละเอียดได้เท่าไหร่ยิ่งดี โอเคไหมครับ ดังนั้น ให้เราดูเกิดการเรียนรู้ แล้วก็ไปฝึกไปปฏิบัตินะครับ ต่อ ลวดเชื่อมนะครับก็คือเราก็ต่อตรงนี้ยาวไปเลย วิธีต่อ ก็ที่สอนในทฤษฎีนะครับก็คือต่อหัวมัน นะครับดูนะเดี๋ยวต่อ อาร์คยาวไปจบล้มไป ขอก่อน ต่อหัวชิ้นงานนะครับ อาร์คไปแนวอาร์คไป อยู่กันที่ต่อหัวครับอยู่เฉยก่อนเคลื่อนมา เคลื่อนมา สม่ำเสมอกัน ระยะห่างจากชิ้นงานลวดเชื่อมความเร็ว มุม แล้วก็ลวดเชื่อมหมดหยุดอยู่กันที่งาน1 2แล้วก็ยก เวลาจบให้หยุดอยู่กับที่ก่อนสัก3 วิ1 2 3เพื่อที่จะตรงปลายเนี่ยมันเต็ม นะครับลวดเชื่อมกันนี้เปลี่ยนนะครับแล้วก็ มาหยิบตรงนี้ กับ ชิ้นงานอย่างนี้นะครับให้ร้อนแดงดำก่อนนะครับ แล้วก็เคาะไปอย่างนี้ ออกมาก็จะเป็นแนวอย่างนี้ แบบนี้ตัวยาวตลอดทั้งแนวเลย โอเคไหมครับแบบนี้ยาวตลอดทั้งแนวเราก็มาขัดเวลาขัดแล้วก็ค่อยๆขัดเนี้ย ขัดไป เนี่ยมันก็จะยาวเงี้ยเห็นไหมครับยาวตลอดทั้งแนว โอเคไหมครับ อันนี้ถูกต้องมาดูแบบผิดวิธีตรงนี้นะครับดู ผิดวิธี